โอ้น่าอะไรเนาะ เขมรมุก เขมรบุกบุรีรัมย์หรือเปล่าครับ <laughs> โอ้ ไม่ งาน Clearing ครับ ขยายถนนนะ ที่หมู่บ้านอ๊อดดั๊มซิ่งครับ อ่าลืมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี หน้าร้านอ๊อดดั๊มซิ่งครับนี่เป็นร้านขายปลาร้าก็น่าจะได้ทำใหม่อยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนครับ มีคำสั่งให้รื้อก็รื้อครับ เดี๋ยวทำใหม่ครับ เป็นเจ้าซานี่นะหนุ่มแดนมังกรครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า นี่โอ้โหดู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  ลากลาก ลาก อันตรายรถไหมเนี่ย ยืนถ่ายข้างถนนเลย หน้าหมู่บ้านครับ เป็นหน้าหมู่บ้านเรา น่าจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับหน้าหมู่บ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงนะ ทำถนน เออโอ้ดูลากมาลากมา <laughs> อ่ามามา เอ เออไม่มีผึ้งว่ะ รังผึ้งด้วยนี่ เดี๋ยวตามไปดูผึ้งอ่ะ โอ้ ใหญ่มาเริ่มเทิมเลย ไปตามไปดูครับ อันตรายถนนนะ เออเดี๋ยวไปเอาผึ้งให้ดู วันนี้อาจจะได้กิน ผึ้งมิมผึ้งมิม นี่ คลิปนี้จะเป็นคลิปเรียวๆเลยครับ ไปดูกันเจอรังไหม เออ ปึ๊บ โอ้ เหยียบ โอ้ ไหนมีรังไหม เดี๋ยวหารังก่อน ไปแล้วครับ ไหนผึ้งอยู่ไหนอะ หารังยังไม่เจอ นี่ เอาจนเรียบร้อยครับ โอ้ รถ ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่กว่าสองร้อยซีครับใหญ่กว่าแน่นอนเพราะว่าสองหนึ่งห้าคันนี้นะ เรียบร้อยครับ กลับ เดี๋ยวหาดูรังผึ้งหน่อย ผึ้งมิมอยู่ไหนเนี่ย เห็นไหมนี่ ตรงไหนเนาะ ร่วงตามทางมาหรือเปล่า ดูหน่อยสิ ไม่อยู่ตรงนี้นะ ไม่เห็นแล้วร่วงแล้วมั้ง น่าจะร่วงไปแล้วครับ เนี่ยบินอยู่นี่นะ อ๋อนี่ ร่วงไปแล้ว นี่ เกาะอยู่นี่ โอ้ย จะตอดจริงอ่ะ ร่วงไปแล้ว เห็นแต่คอน นี่นี่นี่ เกาะตรงนี้ ไป อด เดี๋ยวรอชมอีกรอบ มาแล้วครับ รอบนี้หิ้วโคลนมาเลยนะโอ้โหต้นไทรนี่ต้นไทรโบราณหน้าหมู่บ้านนะ อายุหลายปีแล้วนะ หน้าหมู่บ้านเลย โอ้ โอ้เสียงเงียบครับควันไม่มีเลยนะ ควันไม่มีเลย ไปแล้วครับ ถือว่านิ่มเหมือนกันนะ เรียบร้อย นี่ มา ครับ เสียงตัวเดินนี่ปั๊บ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 เลยอ่ะ นี่ เก็บบอกให้หมดครับ มีอีกคันหนึ่งนะ ที่อยู่ในชุด ประจำหน้างานตรงนี้ Clearing ตรงนี้ก็เป็น เจ้าแคท ดี ทู ครับ โอ้ใหญ่มะละกัก เดินเร็วเหมือนกันครับ นี่ ใช้เดินเกียร์กระต่ายเลยนะ เดี๋ยวจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับถนนสี่เลนมาแล้วจะเป็นรูปแบบไหนหน้าหมู่บ้านเรา เดี๋ยว Clearing เรื่อยๆครับ นี่ มา มาแล้วครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะ นี่ลากลาก ลาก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  หน้าหมู่บ้าน โอ้รถก็ทำงาน รถวิ่งก็วิ่ง นี่ เดี๋ยวเก็บไม้ตัวนี้ให้ด้วย นี่โอ้เก็บไปให้หมดเลยครับ อันนั้นเราลงไม่ได้หรอกติดสายไฟ น่าจะติดสายไฟ นี่เก็บให้เรียบร้อยอู้ไม้ยูคาดินุ่น ใช่ไหมใช่ยูคาไหมหนู น่าจะใช่นะ มาแล้วครับ โอ้ไม้ฟืนดีๆทั้งนั้นเลย ไม้ต้นว่านะ นี่ ใหญ่มะละกาครับ ดันไปอย่างนี้เลยนะ นี่สับเกียร์กระต่ายแล้วครับ สับเป็นเกียร์ไฮแล้วนะ ลงหน้าท่อเหมือนเดิม เอาโอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะงานขยายถนนสี่เลน หน้าหมู่บ้านอ๊อดดั๊มซิ่งครับหน้าร้านเลยนะ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ